Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับวิชาสังคมศึกษานะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ทีนี้วันนี้คุณครูฟุกนะครับจะรวบนะครับ 2 สัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนกันไปนะครับ ในเรื่องของการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ หรือการกราบพระนะครับ และหน้าที่ของชาวพุทธ ซึ่งเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกับการเป็นชาวพุทธ วันนี้คุณครูฟุกเลยสอนเรื่องของการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยนะครับ อ้าว นักเรียนบอกสวดไม่เป็นหรอกคุณครูฟุก บูชาพระรัตนตรัยเป็นอย่างไรนะครับ จำได้ไหมลูก ตอนเช้าๆ เราสวดมนต์กัน เข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จแล้วก็ต้องสวดมนต์นะครับ ก็ต้องสวดมนต์แบบนั้นแหละนะครับ บูชาพระรัตนตรัย เด็กๆ บอกยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวมาศึกษากันก่อน ก่อนอื่นต้องมารู้ก่อนว่าพระรัตนตรัยคืออะไรนะครับ พระรัตนตรัยมีอยู่ 3 ประการนะครับ แปลว่าแก้วอันประเสริฐ 3 ประการ คืออะไร พระพุทธนะ พระธรรมก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์นะครับ พระสงฆ์ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้านะครับ พระธรรมคือคำสั่งสอน และก็พระสงฆ์นะ มี 3 ประการคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เราจะบูชา 3 สิ่งนี้นะครับ 3 สิ่งนี้ อ้าว มาเริ่มกันเลย สวดอย่างไร อ้าว เริ่มแรกจะต้องทำอะไรก่อนลูก กราบ 3 ครั้งแบบเบญจางคประดิษฐ์ จำได้ไหมครับ นี่คุณครูฟุกมีภาพให้ดูด้วยนะ กราบ 3 ครั้งแบบเบญจางคประดิษฐ์ อัญชลี วันทา อภิวาท 3 ครั้งนะครับ ต่อมาก็เริ่มนะ อันแรกก่อนเลยคือบูชาพระพุทธนะครับ เริ่มด้วย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. และก็กราบนะครับ คำแปลคืออะไร พระผู้มีพระภาคเจ้าก็คือพระพุทธเจ้านั่นแหละลูก เป็นพระอรหันต์นะครับ ก็สามารถตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะ ก็คือตรัสรู้เองนะครับ ข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็คือขอกราบพระพุทธเจ้านั่นเองนะ บทแรกสวดว่า Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบนะ 2ต่อมาบูชาพระธรรมลูก สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมนะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูฟุกจะสวดให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ สุดท้ายบูชาพระสงฆ์ลูก สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะ และสุดท้ายเราจะกราบกี่ครั้ง 3 ครั้ง บทที่ 3 นี้บูชาพระสงฆ์ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์เห็นไหมลูก เราบูชาพระสงฆ์ 3 บทนี้เห็นไหมครับ เราบูชา 3 สิ่งก็คือ 1 พระพุทธ 2 เราบูชาพระธรรม 3 เราบูชาพระสงฆ์ ดังนั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้งานวันนี้คือ ให้นักเรียนอัดวิดีโอ สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย นะ ตามขั้นตอนดังนี้คือ 1 กราบพระ3 ครั้ง อัญชลีวันทาอภิวาท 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 และเริ่มสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ และกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ และสุดท้ายก็คือกราบ3 ครั้ง กราบ อัญชลี วันทาอภิวาท อัญชลี วันทาอภิวาท อัญชลี วันทาอภิวาท ได้ไหมครับ แน่นอนว่าได้นะครับ เพราะว่าคุณครูฟุกจะถ่ายให้ดูก่อนเลยนะครับ คุณครูฟุกเป็นตัวอย่างเอง นะ วันนี้คุณครูฟุกเป็นตัวอย่างเองนะครับ เดี๋ยวเจอกันป.2 เราเจอกันอีกทีวันจันทร์ วันนี้งานง่ายๆ แค่อัดวิดีโอนะครับ ว่าคุณครูฟุกอยากรู้ว่าใครสวดมนต์ได้สวดมนต์ไม่ได้นะ เดี๋ยวเปิดมาเราจะได้รู้กันเนาะ โอเคป.2 เจอกันอีกทีวันจันทร์นะ วิชาภาษาไทย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ